สีสีสีเขียวออกสีเขียวออกแสง
ว้าว โอ้ ว้าวเอาเหรอ นี่ยังพิมพ์ได้ด้วย Adidas
เอ้ย Adidas อันนี้นะคะก็จะเป็น Adidas เหมือนกับอันนั้นตัว อันนี้นะคะก็จะมี
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมลงพิมพ์ด้วยขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้
สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ในรายการ
พบพี่แม่เมื่อกี้
สเปน วันนี้นะ เอมาจากสวีเดนครับมาเยี่ยมเราที่ประเทศไทยนะครับ แล้วเขาซื้อของมาฝาก
เราจะมาดูในกล่องปริศนาค่ะว่าในนี้มีอะไรบ้าง
อันนี้ครับเราก็มาดูนี่ครับนี่นะครับ
กล่องสี่กล่องค่ะ
คือของ อันนี้คือไนกี้นะครับ
ที่อันนี้ Adidas
อุ้ย เรามาเปิดอันนี้ก่อนเลยครับ
กล่องเล็ก
อันเนี้ยเราเขาเคยเห็นนะครับใน YouTube มันเป็นอันยาคิด ของน้องพิมพ์ เอ้ยเราดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรนะครับ ให้น้องพิมพ์เปิดเลยดีกว่า ให้ผู้คนผู้ชมดูด้วยนะ
นี่นะคะเราจะหันฝั่งนี้
มาหนึ่งสองสาม
หนึ่ง อ่ะ
สวยมาก
เฮ้ยมันเหมือนของแดดดีเลยนะคะ
สวยมากครับ นี่ตั้งโชว์ไว้เลย
มันเหมือนของอันนั้นเลยอะกล่องสีฟ้าค่ะมันเป็นลายเดียวกันเป๊ะเลยอะ
อืม
ดูดูดูด้านล่างนะคะเป็นลายแบบเหมือนเหมือนรังผึ้งเลย แล้วตรงนี้นะคะก็จะแข็งแข็ง ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าแข็งนิดหน่อย ด้านด้านในด้านใน
อุ้ย อุ้ยด้านในพื้นมันนุ่มมากครับ ให้เราลองจับไหม
อุ้ยนุ่มจริงๆมันนุ่มมาก
นุ่มนุ่มนุ่ม โอเค อ่ะอ่ะ ใส่
โอ้
เราจะเปิดกล่องต่อไปเลยนะครับ
เราจะเก็บก่อน
เอาเอาใส่ก่อนใส่ อันนี้ เราก็เปิดไปแล้วนะครับ เปิดอีกรอบ เปิดอีกรอบ นี่ อันนี้เราเปิดไปแล้วบริยานนะครับ
เราอยากให้ดูกับอันเก่า
อันนี้อาจจะเป็น อันนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับ
มันเหมือนกันเลยไหมพบ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
มันมีลายเหมือนกันเนี่ย
ต่อไปก็จะเป็นไนกี้ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหญ่นะครับ ผมเปิดเลยครับ
เอ้ยหันผิดทาง
หนึ่ง สองสาม อ้าว
เอาเอา
อ้าว ไม่มี
เฮ้ยเหมือนกัน
อุ้ยอุ้ย
Adidas
ยัดเลย
ไนกี้
อุ้ยให้เอานี้
คือไนกี้
ดูพื้นข้างล่างครับ ว้าว อันนี้
อุ้ยสวยอะคือด้านล่างนะ
มันมันเบอร์อะไรครับเนี่ย อันนี้เบอร์สามสิบเจ็ด ทำไมมันใหญ่จัง
หนูว่าอันเนี้ยเหมือนอะเหมือน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราจะมาดูข้างในกันครับ อ๋อ ข้างในมีอย่างนี้อยู่ครับ นี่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  มันเป็นผ้านะครับค่อยดูนะครับโอเคเราจะมาลองจับข้างใน
หรือว่าอันนี้น่าจะเป็นรองเท้า
นุ่ม ผมชอบที่สุดเนี่ยผมชอบตรงนี้เลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ผมจะดูไซส์ครับ
มันยอดมาก
ไซส์ก็จะอยู่นี้ อันนี้ไซส์สามสิบแปดครึ่ง โอ้โอเคเราจะดูต่อไปเลย เหลือสุดท้ายแล้ว
อาดิดาส
มันน่าจะเป็น ของที่พวกเราคอยมานาน มาดูกันเลยอ่ะให้พิมพ์เปิดบ้าง
อันนี้มันอันนี้มันเป็น
หนึ่ง
Adidas ด้านบน มันเป็นรอย Adidas
หนึ่ง
สอง
อย่าเพิ่ง Adidas เนี่ยมันจะเป็นไซส์สามสิบแปดไซส์ของพี่ผมนะครับ หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสาม
สอง
เฮ้ย
สีสีสีเขียวออกสีเขียวออกแสง
โอ้ ว้าวสิบแปดจุดหนึ่ง โอ้นี่สิบแปดจุดหนึ่งข้างหลังมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคนดู upper ดีครับ upper ของสีดำอ่ะมันเป็นลุงๆด้วย โอ้ ข้างล่างพื้นของรองเท้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้ก็ป้ายเสริมมา ไอ้สามสิบแปด เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันกันแบบละเอียดอีกครั้งนี่นะครับคือของที่เรามาได้มาจาก
น้าเอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
กด กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกริ่งแล้วแจ้งเตือนนะครับว่าคลิปโลกับน้องทีมจะออกตอนไหนนะครับใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณนะเอด้วย
<laughs> อู้ของว่ากว่าเลย
ว้าวว้าวว้าว